ก็สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดคลองสองนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มากับ เจ้าของช่องนะครับ มือมหาเฮงนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมือมหาเฮงด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดคลองสองนะครับผมตำบลแปลงยาวอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมพอดีเราเพิ่งขับรถผ่านมาแถวนี้นะครับผมแล้วก็มาเจอ รูปโฆษณาที่มีไอ้ไข่นะครับผม ได้อัญเชิญไอ้ไข่มานะครับ เราก็เลยแวะเข้ามาดูนะครับก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันลองดูว่าข้างในเป็นบรรยากาศ ยังไงนะครับผม ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ไข่อยู่ตรงไหนหรืออะไรยังไง นะครับผม ก็ น่าจะ ดูจากวัดนะครับกำลังที่จะ ก่อสร้าง ที่จะ ต่อเติมอยู่ในส่วนที่ขาดหายไปนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับผม ว่ามีไอ้ไข่อยู่ในวัดแห่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับผมที่ นี่กันเลยยังไม่รู้เลยนะครับว่าไอ้ไข่อยู่ตรงไหนวางอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปถามคนข้างในกันเลยนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นเราไปกันเลย ใครพี่ไข่ ขอเลข3ตัว นะขอให้ถูกรางวัล ถ้าได้ถูกรางวัลงวดนี้ เดี๋ยวจะซื้อชุดทหารมาให้ นะ ขอหน่อยนะงวดนี้นะ ขอบคุณครับล่วงหน้า โทษครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ มาเสี่ยงเซียมซีกันนะครับว่า พี่ไข่เราจะให้ตัวไหนนะครับ เสียงประทัดดังมากนะครับ เป็นเลข2หลักนะครับผมเลขหลักเดียวก็มีนะครับ ลองดูนะครับจะได้2หรือ3ตัว
ข้างหน้ามัน
อธิษฐาน <laughs> ขอสัก2ตัว3ตัว ที่ไข่จะให้ตัวไหนนะครับผม รอบนี้ได้18ครับ งวดนี้พี่ไข่ให้18นะครับผมพี่ไข่ อันนี้อัญเชิญมาจากที่ใต้โดยตรงเลยป่ะพี่
ใช่ครับผม
อันนี้อัญเชิญมานานยังครับพี่องค์
วันที่13กันยาครับผมเพิ่งอัญเชิญมาได้เดือน
13 กันยา อ๋อ
พรุ่งนี้ครบ2 เดือนแล้ว
พรุ่งนี้ครบ2 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
มีคนถูกบ้างไหมพี่
ก็มีคนถูกรางวัลที่5ที่4ที่3และรางวัลใกล้เคียง
อ๋ออันนี้ก็คือจะเป็นของที่เขามาถวายใช่ไหม
ที่เขาจะมาถวายจะอยู่ด้านล่างครับผมในด้านนี้เราเอามาถวายให้เช่าครับผม
ถ่ายไปดิถ่ายไปดิ
ของเล่น
อ๋อ ฝั่งนี้ของเล่นก็จะให้เช่า แต่ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นของที่เขามาถวาย
ใช่ครับผม ชุดทหาร ไลฟ์สุดก็ถวายแล้วก็สำเร็จ
อันนี้ก็คือซื้อตรงนี้ไป
ได้
วางโน้น
หรือว่าซื้อเข้าไปข้างนอกก็ได้แล้วแต่ครับ
อ๋อ ก็ที่นี่ก็มีครบเลยนะครับผมก็
ครับ
จะ
ถ้าเรามา
แก้บนจะอะไรก็มีทั้งไก่ทั้งเสื้อ มีประทัดขายด้วยนะครับผม ก็ไม่ต้องเตรียมมานะครับ ก็มาที่นี่ก็ครบเลย
มีให้เช่า
มีเช่า
มีที่วัดที่ให้เช่าครับผม
แต่แหวนผมใส่ไม่ได้สักวงเลยถ้าองค์ใหญ่นี่ประมาณเท่าไหร่
องค์อย่างนี้ 19,000 ครับผม 19,900 ครับ
19,900
ไม้ทำจากไม้อะไรพี่
ไม้สักทองครับผม
ทำจากไม้อะไรครับ ไม้สักทอง
ครับผม
อันนี้ทำที่นี่หรือว่าเอามาจากนู่นครับ
ครับผมอันนี้จะเป็นบล็อกจากที่นู่นครับเป็นบล็อกครับ
อ๋อเอามาจากที่
อัญเชิญมาครับ
อัญเชิญมา
ครับ
ครับผมก็ใครสนใจก็สามารถเข้ามาได้ที่ไหนนะพี่ที่นี่แปลงยาวใช่ไหม วัดอะไรนะวัดของสอง
วัดคลองสองแปลงยาวครับผม
วัดคลองสองแปลงยาวนะครับผม
อำเภอแปลงยาว
อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ครับผมนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้เช่ากำไลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นกำไลดูดซับนะครับ ก็ข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม อันดับแรกก็จะเป็นธูปนะครับผมเป็นธูปนำโชคนะครับ ซึ่งแถมมาให้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปจุดกันนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นตัวของกำไลนะครับผมเป็นกำไลหินนะครับ ซึ่งมีไอ้ไข่อยู่ด้วยนะครับผม แล้วส่วนที่3ส่วนสุดท้ายเลยก็คือ คาถานะครับผมคาถา บูชาไอ้ไข่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะไปจุดธูปนำโชคดูกันเลยว่าไอ้ไข่เราจะให้เลขตัวไหนนะครับผม ก็ที่ผมพาก นี่ก็คือ ตั้งแต่ผมเช่ากำไลมาเชื่อไหมครับทุกคน เสียงของวิดีโอไม่มีครับผมไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ ผมก็เลยต้องมานั่งพากใหม่นะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับผมตั้งแต่เช่ากำไลมาก็ ไม่ดังเลยนะครับ เดี๋ยว กำลังจุดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า จะได้เลขตัวไหนครับผมเสี่ยง CMC ได้เลข18นะครับผมแต่ จุดธูปไม่รู้ว่าไอ้ไข่เราจะให้ตัวไหนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับผมตอนนี้ก็ได้จุดธูปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกำลังปักธูปลงที่กระถางธูปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการรอนะครับผมในขั้นต่อไป นะครับนั่งรอแบบใจเย็นๆครับสบายๆ นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับผม นี่ก็จะเป็นส่วนธูปที่ เขาได้จุดกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับผม ซึ่ง ก็จะมีตัวเลข หลายๆตัวเข้ามานะครับ191ก็มีนะครับผม แล้วก็ เลขหลายตัวครับ ส่วนของผมก็กำลังจุดอยู่นะครับผม ก็ใครชอบเลขตัวไหนอะไรยังไงก็ ลองซื้อลองดูกันได้นะครับผม เสี่ยงโชคเสี่ยงทายใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็อยู่ที่คนจะชอบตัวไหนนะครับมีหลายตัวมากมาย นะครับผม เดี๋ยวส่วนของผมนั้นจะได้ตัวไหนเดี๋ยว เราไปดูกันเลยครับผม ก็นะครับผมวันนี้นะครับเราก็ได้สักการะไอ้ไข่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ ที่เรามา ก็ได้ มาทำบุญร่วมกับช่อง มือมหาเฮงนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมือมหาเฮงด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้ครับไอ้ไข่นำโชคของเราก็ให้เลขมานะครับผมซึ่งวันนี้เสียง CMC เลข 18 นะครับผมแต่พอจุดธูปนำโชค ก็ให้814นะครับผมซึ่ง เป็นเลขที่ตรงกันกับ ทั้ง2ตัวนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผม8118เนาะ เดี๋ยวเราจะมาหาลอตเตอรี่กันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น418แล้วกันนะครับผม เดี๋ยว ข้างหน้าก็จะเป็นส่วนของการขายลอตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเลือกซื้อเลือก หาลอตเตอรี่กันเลยครับผม เดี๋ยวเราก็ไปหาดูกันเลยนะครับผมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาดูเลข814นะครับผม หรือว่า418นั่นเองไม่รู้ว่าเขาจะมีตัวไหนให้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่แผงลอตเตอรี่กันเลยครับ ไม่รู้ว่า เจ้าไหนมีให้นะครับผมก็นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่แผงแรกกันเลยนะครับผมแผงแรกจะมีไหมนะครับ แผงแรกแจ้งว่าไม่มีนะครับผมเป็นเลขกลับกันนะครับแผงที่2มาก็มี นะครับผม ก็ได้เลข ตรงตามที่ต้องการนะครับผมก็เจอแล้วนะครับผม ก็สรุปนะครับเอาเป็นตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะได้เลขอะไรก็ดูกันเอานะครับผมตอนนี้หยิบมาเป็น418นะครับผมตามที่ต้องการเลยนะฮะ ก็ตามที่หาอยู่นะครับผม ไอ้ไข่ให้814นะครับเราก็กลับกันไปเลยครับเป็น418เพราะเสียง CMC ได้81ไอ้18นะครับผม ก็วันนี้นะครับสำหรับ การดึงลอตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนแป๊บนึงนะฮะ ก็นะครับผม สำหรับใครที่ชอบตัวไหนก็เลือกซื้อเลือกชมเลือกหาเอานะครับผมใครที่ชอบตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับ ซื้อไปเลยครับผม ก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ วัดคลองสองนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ